น้ำตาน้ำย่ายนะคะพี่น้องค่ะเว่าหยอกน้องคนที่ซื้ออะไรเป็นผู้เฒ่าคนมากคือซื้อหรอกค่ะพี่น้องค่ะผู้เฒ่าคนมาก กินมะข้อกับเข่านะคะพี่น้องค่ะ บ่เคยเห็นก็ได้เห็นนะคะเป็นยูทูบเบอร์นี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องไปสู้แค่แก่หัวนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ค่ะวันที่เขามาหาทางน้องหนูดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มพาโชคค่ะมื้อนี้แหม่มพาโชคก็อยู่บ้านน้องน้องหนูดีคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาตามหาแนวทางตัวเลขลาวฮานอยกับน้องเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่สิบสามกรกฎาคมหกห้าค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศบ้านน้องเพิ่นก่อนค่ะพี่น้องค่ะสร้างกำลังขมักเขม้น ได้หลายเติบแล้วพี่น้องค่ะสำหรับบ้านน้องเพิ่นเนาะค่ะ ก็ขอแสดงความดีใจกับน้องหนูดีน้องสินชัยกับคุณตาคุณยายน้องเนาะค่ะเนาะ ที่อยู่หอห้องใหม่ล่ะค่ะเอา เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะเดินทางมา เยี่ยมยามถามข่าวน้องเพิ่นกะ เดินทางมาเด้อค่ะเอา
ค่ะสวัสดีน้องหนูดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อืม ค่ะ อ่าเป็นยังไงเมื่อคืนในฝันดีบ่
เมื่อคืนฝันว่าได้เล่นน้ำยิงปืนกันกับหมู่
อืม อืม ฝันได้เล่นน้ำยิงปืนกันกับหมู่
ยิงปืนกันเล่นอยู่ในหนองสาอยู่หลังเรือน
เออ
มามีหนองสาอยู่หลังเรือนแล้วยิงปืนกันเล่นนำหมู่
เออ
หมู่ที่เคยเรียนหนังสือ ป. หนึ่งถึง ป. หกนำกัน
โอ้ ฝันเห็นหมู่เก่าหมู่หลัง
จ้า
เลขมันสิบ่วนอยู่ตัวเก่าซะบ่
บ่รู้ละ
ว่าเลย ว่าเลยว่าเลย
จ้า
ค่ะได้กินข้าวกับหยังล่ะมื้อนี้
บ่อยากกินกับนม
โอ้ยันบ่มีเงินซื้อปูน โอ้บ่ได้แท้บ่ได้แท้เป็นหยังหนูดีสามมื้อบ่กินข้าวพี่น้องเอ้ยรู้แล้วพี่น้องค่ะบัดนี้รู้แล้วว่าเป็นหยังเพิ่นค่อยบ่กินข้าวเนาะค่ะ เพิ่นยันเบิ่งสามมื้อตั้งแต่แอดมาแต่พันแอดมาเฝ้าอยู่กูสามมื้อนี่บ่กินข้าวเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้แท้ประหยัดเงินไว้ซื้อปูนซื้อหินซื้อทราย ย่านบ่มีเฮือนบ่บ่มีเฮือนให้ตาให้ยายอยู่เนาะค่ะพี่น้อง กินแน่ก็ได้ดอก
อืมบ่อยากเลยจ้าแม่จ้า
บ่บ่แม่นประหยัดบ่เนาะ
บ่เด็ก
ว่า
มันบ่อยาก
มันว่าอยากติอืม
กินแต่นมกินแต่น้ำโค้ก
ค่ะกินแต่นมกินแต่น้ำโคกใส่สิบางเด้อจังใดก็ได้ ค่ะบ่แม่นประหยัดบ่แม่นขี้ที่ดอกติ
บ่
บ่บ่ได้ขี้ที่
บ่
เออขี้ใส่ส้ม
<laughs>
อ่าจังไดกะจังไดกะรักษาสุขภาพเบิ่งเด้อกินนมก็ดีอยู่แต่ว่าน้ำโคกนี่กะ เบาๆแน่ก็ดีเนาะค่ะแค่กินหลายคักหลายมันสิเป็นอันตรายต่อลำไส้เนาะ
จ้า
ค่ะถ้าหากินพอดีพองามก็สิไข่แต่ที่แน่ๆบ่มัน บ่มันประหยัด
บ่บ่ได้ประหยัด
บ่ได้ขี้ที่ดอกติ
ไปดีใครมาก็เลี้ยงคือเก่า
ไปมาก็เลี้ยงคือเก่า
ดูแลเพิ่นคือเก่า
โอ้ค่ะ ค่ะบัดนี้เมื่อนี้ก็สิมาขอโชคขอหมานฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะ
จ้า
ค่ะจังไดก็อยากให้น้องหนูดีขอบคุณบ่สิเป็นคุณทางคุณตำรวจหรือว่าใครหลายๆท่านเนาะค่ะ ที่เพิ่น มีจิตใจอันงดงามเนาะค่ะ เอฟ ซี อยู่ทางประเทศก็ดีเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นคุณแม่ทางมุกดาหาร เนาะค่ะที่เพิ่นคอยมาเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีตลอดนะลูกเนาะจังไดก็ ขอพรให้เพิ่นเพิ่นนำเด้อลูกเด้อ
สาธุจ้าแม่ใหญ่พ่อใหญ่สุขุสุขคนมนุษย์เอ้ยขอให้มนุษย์มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีกินดีอยู่ดีกินสุขครอบครัวอุ่นแจ่มใสปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมหวังสิ่งนั้นด้วยเด้อจ้ามนุษย์ที่ซอยเรียนุษย์นุนหนูต่อมาขอขอให้มนุษย์เจริญเจริญอยู่ดีกินดีถือเลขถึงหวยรางวัลที่หนึ่งได้เด้อสื่อตัวใดก็ขอให้ถือเด้อจ้ามนุษย์เด้อสุขุสุขคนเจริญเจริญ
สาธุ
สาธุ สาธุ
ค่ะบัดนี้มื้อนี้ก็สิมีเทิง ฮานอย แล้วก็สิมีประเทศเพื่อนบ้านเฮาก็สิขอโชคขอหมานฝากตอนเพิ่นเด้อลูกเด้อ
จ้า
ค่ะแต่ว่าขันดอกไม้นี่ก็งามๆนะมื้อนี้แหม่มพาโชคเป็นคนแต่งเด้อลูก สาธุสาธุ
เยตานุกุตตะขยะกุณสนุกุตตะขปายุกุนสนุกุตตะขปายุคนุกุณนะขปะกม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 ะลียุคนุสนุกุตตะขปายุกุนสนุกุตตะขปายุกุนสนุกุตตะขปายุกุนสนุกุตตะขปายุคนุสนุกุตตะขปายุกุนสนุกุตตะขปายุกุนสนุกุตตะขปายุคนุสนุกุณนะขยะกุนุสนุคุณนะขมายุคนุสนุคุณนะขปายุกุนสนุคุตตะขปายุคนุสนุคุณนะขปายุกุนสนุคุตตะขปายุคนุสนุคุตตะขปายุกุนสนุคุณุตโนยุคนุสนะขยะกุนุสนุคุณนะขมายุคนุสนุคุณนะขปายุกุนสนุคุตตะขปายุคนุสนุคุณนะขปายุกุนสนุคุตตะขปายุคนุสนุคุตตะขปายุกุนสนุคุณุตโน เยตนุกุตตะกปายุกุนสนุกุตตะกปาสู่ก็ใช้ทางไหนเนาะครับอีแม่ครับผม
เอาฮานอยคือคู่มือลูกฮานอยก่อนก็ได้
ครับผม
ฮานอย
แล้วก็นุกุตตะกปายุกุนสนุกุตตะกปายุกุนสนุกุตตะกปะกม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 ะ คมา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 ลียูคานุสนุกุตะกะปะยุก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 ุสนุกุตะกะปะยาคุณนะกะปะยุกุสนุกุตะกะปะยุกุสนุกุตะกะปะยุกุสนุกุตะกะปะยุกินสรีคุณนิตานียูคานุสนุคุณนะคมายุกุสนุกุตะกะปะยูคานุสนุคุณนะคปะยุกุสนุกุตะกะปะอิกินตานีคุณนียูคานุสนุกุตะกะปะยุกุสนุกุตะกะปะยูคานุสนุคุณนะคมายุกุสนุคุณนุสนุคุณนุสนุคุณนุสนุ ยูคานุสนุกุตะคปะยิกินตานีคุณนิตานียูคานุสนุคุณนาคปะยุกุสนุกุตะคปะยาคุณนาคมายุกุสนุคุณนุสนุคุณนาคาราตนุกุตะคาราตนุกุตะคาราตนุกุตะคาราตนุคุณนาคาราตนุกุตะคาราตรีกุรียูคานุสนุคุณนาคมายุกุสนุกุตะคปะยุกุสนุกุตะคปะยุกุสนุกุตะคปะยาคุณนาคมายุกุสนุกุตะคปะยุกุสนุกุตะคปะยุกุสนุกุตะคปะยาคุณนาคปะยุกุสนุกุตะคปะยุกุสนุกุตะคปะยิกินตานิคุณนาคนายูคานุสนุคุณนาคปะยุกุสนุกุตะคปะยุกุสนุกุนุสนุยูคานุสนุคุลุขยิกุอิสระกีกุอิสระขายกุอิสระคายูคานุสนุคุนุสนุคุนุสนุคุนุสนุยูคานุสนุคุณนาคปะยุกุสนุกุตะขยา ยตานุกุตาคปายุกุนสนุกุตาคปาอิกินตานุกุตาคปายุกุนสนุกุตาคปายุกุนสนุกุตาคปายุคานุสนุกุตาคปายุกุนสนุกุตาคปายุคานุสนุคุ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 นุตนุ
สี่หก
อ่ะครับผม
ค่ะสาธุ
สาธุ สาธุ
อ๋อเลยค่ะมามาจะได้มีน้ำดำมาฝากมาตอน
ผม ขอมนุษย์มีสุขมีใส่ให้ดำให้ดีให้ดำให้รวยมีอยู่มีกินอยู่ดีกินดีอยู่ดีมี
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับแนวทางตัวเลข ฮานอยวันที่สิบสามกรกฎาคมหกห้าของน้องหนูดีหรือว่าน้องสินชัยค่ะ ฮานอยน้องเพิ่นให้มาหกหนึ่งสี่ กับหกสามค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ส่วนลาว ให้มาหกหนึ่งห้ากับหกสี่ค่ะพี่น้องค่ะ วิ่งลูดไปที่หกกับสี่ค่ะ ลาวฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ รอแนวทางตัวเลขลาวฮานอยของน้องหนูดีกะพิจารณาค่ะพี่น้องค่ะมือแรง ลาวฮานอยเนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใด ขัดกับพานเด้อพี่น้องค่ะทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเสนอแนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ซึ่งแนวทางตัวเลขฮานอยลาวของน้องหนูดี เอฟ ซี เพิ่น ให้ทางช่องแหม่มพาโชคตามให้แน่เรียกร้องมาทางช่องกะ จัดให้ตามคำขอของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบกับพิจารณาพี่น้องค่ะ ลงทุนน้อยใดลาวก็ให้เฮงให้ปัง ซื้อน้อยใดก็ให้เข้าสู่น้อยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะมื้อแลง ค่ะ ขอให้เฮงให้ปังให้ดัง เฮงเฮงกันสู่น้อยสามน้อยสี่น้อยก็ให้แตกพี่น้องค่ะลาวก็ให้แตกเด้อมื้อแลงค่ะ ค่ะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ เข้ามาแล้วทางช่องก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามความเคลื่อนไหวของทางช่องแหม่มพาโชคเนาะค่ะ คลิปนี้ทางช่องจะขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ